มามาทุกคนมาทำน้ำพริกกากหมูกันดีกว่าค่ะ เอามันหมูมาหั่นเต๋าแบบนี้นะคะ ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อย แล้วก็เปิดไฟอ่อนเลยค่ะ เจียวจนได้น้ำมันแล้วก็กากหมูกรอบๆแบบนี้นะคะ เอาขึ้นไปพักไว้ก่อน จากนั้นก็เจียวหอมแดงค่ะ ให้กรอบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต่อด้วยกระเทียมนะคะ เจียวด้วยไฟอ่อนจนได้เหลืองทองแบบนี้ค่ะ เอาไปพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็เอาพริกลงไปทอดเลยค่ะ คนๆอย่าให้ไหม้นะคะ จากนั้นก็เอาพริกไปปั่นให้ละเอียดเลยละค่ะ แล้วเรามาตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนแล้วปรุงกันเลยค่ะ เริ่มจากใส่กากหมูของเรานะคะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่หอมเจียวลงไปหอมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนค่ะ จากนั้นเราก็เติมกระเทียมเจียวของเราลงไปเลยค่ะ น่าทานไหมคะ กลิ่นนี่หอมมากเลยค่ะ พอคนให้เข้ากันแล้วปรุงค่ะ ผงปรุงรสนะคะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้น้ำพริกกากหมูที่แสนอร่อย ใส่กระปุกใส่ถุงเอาไปขายได้เลยค่ะ ลองดูนะคะ